คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะพี่น้องนะ อันนี้ก็มาถึงสูตร สอง ตัวล่างสูตรที่หนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นยังไงพี่น้อง เข้าตรงๆอีกแล้วนะครับ เห็นไหม ผมก็ยังบอกอยู่ เข้าเจ็ดเก้าตรงๆอีกแล้วนะครับ ถูกนะครับ ผมบอกแล้ว ห้า ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง งวดนี้เข้าเต็มๆเลยครับ เจ็ดเก้า เหมือนงวดหกเก้าเห็นไหมครับ พอเขาเว้นไปงวดหนึ่ง รอบนี้มาเข้าสองตัวตรงๆเลย เจ็ดเก้าตรงๆเลย ผมถึงย้ำพี่น้องว่าระวังสองตัวเขาจะมาตรงๆ ผมก็ยังย้ำอยู่นะครับว่าเป็นยังไง รอบนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะพี่น้องนะ สูตรก็ไม่ยากนะครับ ก็เอาหลักร้อยเราไอ้หน้าสามตัวที่หนึ่งมา เอารางวัลหน้าสามตัวที่หนึ่งมานะครับ ก็เอาร้อยบวกสิบ ได้ผลลัพธ์มาก็มาบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มันก็ไม่ยาก อันนี้เจ็ดเห็นไหมครับ สองบวกเจ็ดก็ได้เก้า เก้า เลขเก้ายังไม่ใช่ผลลัพธ์นะครับ ต้องเอาเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์นี่ถึงเป็นผลลัพธ์เนาะ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด นี่ครับจะได้มาห้าตัว เลขเก้าไม่ใช่นะครับ ก็จะได้มา ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด รอผล สิบหก นี่แหละครับ ก็ผมก็ย้ำนะครับว่าไม่แน่เขาอาจจะมาตัวเดียว หรือบางครั้งอาจจะมาเข้าตรงๆเหมือนเดิม หรือจะเข้าโต๊ด อาจจะมาโต๊ดหรืออาจจะมาตรงๆอีกก็ได้นะพี่น้อง อย่าลืมกันด้วยนะครับ ห้าตัวนี้มันไม่เยอะเนาะ ก็จับอย่างที่ผมจับให้ อย่างงวดที่ผ่านมาผมจับให้อย่างที่ผมบอกว่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า แล้วก็เจ็ด เก้า ที่ผมจับให้อ่ะ แต่ผมไม่ได้จับให้ดูเนาะ ผมบอกว่าให้จับ ก็อย่างอันนี้นะครับ อย่างนี้ก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด แล้วก็ห้า เจ็ด จับอย่างนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ไปโต๊ดเอาเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ผมไม่ได้ระบุว่าตรงๆนะครับ อันนี้สูตรสองตัวล่างสูตรหนึ่งนี่ก็ปังมากๆเห็นไหมครับ ถ้าใครตามมันนะครับ อันนี้ก็เป็นงวดที่สามแล้วเข้ามา อันนี้ก็ปังจริงๆ แล้วงวดเอ้ยรอบต่อไปเราก็จะเป็นคลิปไอ้สี่ตัวเด่น สี่ตัวเด่นก็ปังเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องปังอีก ก็ต้องเอามาเทียบกันดูว่ามันจะเลขตรงกันไหม อันนี้ผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันพี่น้องเนาะ อันเนี้ยสูตรสองตัวล่างสูตรหนึ่งนี่แจ่มมากๆเลยนะครับ ผมก็มัวไปทำสูตรอื่นไม่ได้กลับมาย้อนดู เพราะว่าผมทำแล้วผมไม่ได้ย้อนดูไงครับ ผมให้พี่น้องดูเนาะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วย ถ้าใครสนใจก็แคปไว้ดูได้นะครับ สูตรอะ เพราะว่าถ้าจะจดมันก็นาน เพราะว่าของผมก็เป็นปึกๆเหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวผมจะมีสูตรใหม่มาลงให้เรื่อยๆนะครับพี่น้อง สูตรไหนเข้าผมก็จะเอามาลงซ้ำ ถ้าสูตรไหนไม่เข้าผมก็จะทิ้ง ผมก็จะหาสูตรใหม่มาให้ เพื่อให้พี่น้องต่อไปนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก็สวัสดีนะครับ